โอเคครับ ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเออร์เลอร์คนเดิมวันนี้ก็จะมาทำคลิปใน MTA แล้วกับรถที่มูลค่าแพงที่สุดในร้านค้านะย้ำว่าร้านค้านะ โอเคณ patch ปัจจุบันนะครับผม โอเคก็พอดีแบบว่าจะทำคลิปตำรวจหนีตำรวจก็ตำรวจเพิ่งมี แล้วบวกกับการที่ว่าหารถอยู่ด้วย ก็ไปเช่ารถเขามาไม่ได้ซื้อนะเช่าเขามา ได้หนีตำรวจหรือไม่ก็อยู่ที่ว่าตำรวจจะมาไล่เราหรือเปล่า ต้องจกพลาดนะต้องจกพลาดตำรวจถึงจะมา จกได้ตำรวจไม่มานะ แล้วก็เล่นก่อนเลย ปล่อยเลยครับถ้าอยากให้หนีตำรวจก็ต้องปล่อย โอเคการไฟฟ้าได้โทรหาตำรวจเรียบร้อยดูดิเป็นไงวะ รอดหรือเปล่าเนี่ย ถือว่ารถแรงใช้ได้เลยนะ ปูนปูนปูน ปูนไม่มีก็สายสายไฟนี่แหละ มีโดนใครด่าบอกว่าไอ้เหี้ยแบบจกสายไฟพลาดอะไรเงี้ย มาละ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 
อ้าวแสดงว่ายืมรถนั่นมา
เฮ้ยสองคันก็พอละมั้ง
ไม่น่าสองมั้ง
โอ้โห ไอ้เหี้ยแรงแรงจริงแรงจริงแรงจริงเหี้ย ทำเป็นเล่นไปแรงจริงแรงจริง เหี้ยโอ้โห ขับยากเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยปืนบักปืนบักเฮ้ยโหปืนบัก เฮ้ยชิบหายละเออเคเคอยู่เคอยู่ ไปเลยจ้า ลงมาข้างล่างหนึ่งคนนะลงมาข้างล่างหนึ่งคนนะ เดี๋ยวก็จะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา ทางนี้ทางนี้โอเค เหินเหินเหินเก่าเราเลยไปเหินเก่าเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ รอดไม่รอดก็อยู่ที่เหินนี่แหละไอสัตว์ เหินไม่ขึ้นว่ะเหินไม่ขึ้นก็ช่างแม่มัน ไอสัตว์เหินไม่ขึ้น <laughs> เอาเล่นไหนดีเนี่ย เดี๋ยววิ่งทางตรงลองวิ่งทางตรงดูแล้วกันในเมืองของ แอล วี แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปวิ่งทางตรงเมือง แอล วี ดูจะเป็นไง จะมีคันไหนตามได้ปะวิ่งสองร้อยสามสิบอ่ะ ตามยังตามอยู่ยังตามอยู่ได้สองคันคือจะมีเออมัดแตงกับเป็นรถของกาชานะ กาชาฮาโลวีนเนาะแต่มันจะโดนทิ้งห่างละ เราจะทิ้งห่างไปละเดี๋ยวเดี๋ยวยากไหมเดี๋ยวยากนะถือว่าเดี๋ยวยากนะ เป็นคันที่ดูเลี้ยวยากนะไอ้เหี้ย อ้าวมองไม่เห็นเหรอวะไม่เห็นมองไม่เห็นเราแล้วก็ไปกลับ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  ว่าสายฟงสายไฟมันหายากหาเลยเหรอว่าสายไฟเนี่ย มันอยู่ตามบนเขาอะน่าเยอะอยู่ อ๋อ ไม่โดนจับสักทีวะ อยากโดนจับไหมเนี่ย เออเจอละสายไฟ ต้องปล่อย ต้องปล่อยให้แบบกระจกพลาดไว้ยมันจะขึ้นได้สายไฟไว้ย ขอสักทีเถอะจับกูหน่อยเถอะจริง ตึงๆอะมีไหมอะรถกูแรงเกินวะ ต้องหารถแบบ รถแบบว่าเออสักคันหนึ่งก็ได้แบบคันราคาสักสี่แสนนะแต่ว่ามีคันสี่แสนอยู่ปะแสนแปด คล้ายๆมันเป็นรถ เอ สิบสาม ต้องเอารถ เอ สิบสาม มาดูรอบหน้า แสนแปดไม่ใช่ปัญหา ไม่เจอตำรวจปะ ไม่ครับคุณตำรวจ เอาไว้นะคุณตำรวจ ฮะอะไรอะไรอะอะไรเอาเอา เอาเอาเอาไล่กลัวเอาไล่กลัวกูให้ไล่อะ ไล่กูทันเปล่ากูถามแค่นั้นแหละ ลองดูลองดูลองดูทันเปล่าวะ สองร้อยสามสองร้อย หก โอ้โหรถกูตีลังกาก่อนไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตีมพร้อมกันเลยนะไอสัตว์โอ้โหโอ้โหจะปิดกล่องกูเหรอไอ้เหี้ย ว่าปิดได้ตายาวนะไอสัตว์ ไม่ถึง ไปแล้วจ้ากูไม่ได้นะเหินนะเหี้ยไปไป เหินไม่ได้อ่ะรถมันต่ำอ่ะไอ้เหี้ย กูจะเหินนั้นเหินไม่ได้ไง อันนี้ก็ได้วะ น้อยใจ หึชนกับใครวะน่ะ ตรงนี้กัน โอ้ยเหี้ยรถแม่งปัดชิบหายเลย อะอะไรวะเนี่ยโหยางแตกทีกูเป็นไฟขึ้นอย่างเงี้ยเลย โอ้โหโอ้โหอย่าเพิ่งชนดิ ไปแล้วจ้า โอ้โหยังขยันขึ้นมาอีกเนาะ เหี้ยชิบหายรถจะพังรถจะพังรถจะพัง ไปไปไป ไปเร็ว ชิบหายกูละติดเล่นไง เฮ้ยแต่แม่งคุมดีนะคุมคุมคุมถือว่าใช้ได้อยู่ยางแตกอะ แล้วเก่งวะน่าจะกูเก่งแหละอืม เหี้ยรถแม่งก็จะยกอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหโอ้โหชิบหายละลงดิเหี้ยไปดิไปดิไปดิ ไปดิความเหมือนกูอะแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ย ไปละกูกูไม่อยู่เหมือนกันละวะ ใครอยู่ก็อยู่อะกูไปละ ใครอยู่ก็อยู่ไอ้สัตว์ไปละกู เอ้ยไอ้เหี้ยยิงโดนเฉยเลย
ขออนุญาตค้นตัวนะคะ
ไม่อนุญาตครับ ดูดิผม
หล่อแล้วหน้าตา
ทำไมอ่ะ
ผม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 ไม่อนุญาตให้เขาค้นตัวเขาจะมาค้นตัวผมเฉยเลยอ่ะ
คุ้นๆเลย
เอาก็
<laughs>
คูณสี่นะ
เอ้ามาสุ่มกาชาเอาหรือสุ่มกาชาเอา
หาเรื่องอีกแล้วเลยเอ้ย
ไปคูณสี่ ไอ้คุณ มันวิ่งในสนามไม่ได้
ก็ได้สุ่มกาชาเอาไงยังไงก็ไม่โดนจับอยู่แล้ว
ไปอ่ะ
โอ้โหมั่นใจ
อ่า มันมัน
กูวิ่งต่อ
เอาอีกแล้ว
กูวิ่งต่อ
เออเลยมานี่ก่อนเลย
คูณหก
ยิงกูไม่โดนด้วย เหี้ย
เออเลย
ยิงไม่ได้แมวบัง
ดื้อจัง
ยิงกูไม่ได้ดิยิงกูไม่ได้ดิเอาติดไอ้เหี้ย ปึ๊บปึ๊บปั๊บ
หนูใส่เลย
เออโอ๊ยไอ้เหี้ย
มามาหนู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 อุ้มมันเราข้างล่างเลยเดี๋ยวพี่ติด
อยากสุ่มกาชา
อ่าโอนเงินมา
เท่าไหร่
สองพันห้า นี่ก็มีกระชาเปล่า นี่ก็มีกระชาไหม
ไม่มีเลยพี่หนูอันนั้นอ่ะ
ผมมีผมมีผมมี
โอเค
เท่าไหร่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 
เดี๋ยวพี่ สองพันห้าครับ
สองพันห้าครับ
อ่ะ
ไม่โอนให้
ใครใคร
เดี๋ยวหนูขอพิมพ์คดี
โอนให้
ใครจะ
โอนให้
แป๊บนึงนะ
ขายใครจะขายใครจะขาย
ผมโอนให้ผม มันต้องโอนให้รุ่นพี่โอนให้รุ่น
อ๋อ
เออโอ้โห
รถไม่ได้หรอรถไม่ได้หรอรถไม่ได้หรอ
ไม่ได้โอ้โหอันนี้โดนคุณเสีย
โอ้ถ้าไม่รถถ้าไม่รถก็ไม่โดนจับไปนะคันนี้ไม่โดนจับไม่โดนปรับด้วย
เออก็ดีแล้ว <laughs> ถ้าได้ก็ดี
มันเป็นเคสไง
สู้ๆครับขอให้ได้ขอให้โดน
ครับ
หมายถึงได้อะไรครับ
ไปแล้วครับ
อุ้ย โอ้โห
อะ โอ้ย กูแบบโดนคูณสองวะมีป่ะแบบโทษโทษคูณสี่คูณห้าอะไรเงี้ย
แน่
โดนปรับคูณสิบอะไรเงี้ยอยากโดนอ่ะ
แน่ เก่าแน่
ต้องอุ้มไปอุ้มก็ต้อง
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
มันอุ้มเนี่ยเดินไป
เดินไปกันเดี๋ยวมันวิ่งอีกไว้ใจไม่ได้
ไม่วิ่งเอาจริงพูดจริงไม่วิ่งไม่วิ่ง
ถ้าหนีรอบนึงนี่คูณได้ไหมนะ
ไปเดี๋
ไม่วิ่งเอา
ยวไปเดี๋ยวพี่อุ้ม
<laughs>
เนี่ยเราไม่ไว้จงไว้ใจกันไง ให้ให้ให้เขาทำดิให้ฝึกทำดิจะอุ้มทำไมแล้ว
โอ้โห
ก็ให้เขาทำไงก็อันนี้อุ้มให้
หนูเดี๋ยวหนูใส่
ไอ้จะอุ้มไม่ต้อง
มันทำได้
แป๊บนึงนะ
อุ้มไม่ต้องอุ้มให้เขาแบบฝึกอุ้มฝึกทำไป
ใช่ใช่หนูพิมพ์ได้เลยหนูพิมพ์ได้เลย
เออ เขาฝึกดิ
ต้องต้องคุมลุ่มน้องก็นี่ไง
นี่มันปล่อยลงได้แล้วไม่ต้องอุ้ม
อยากถ่ายรูปด้วยเนี่ยอยากถ่ายรูปด้วยพี่
เดี๋ยวก็ได้วิ่งแล้วเดี๋ยวได้วิ่ง
เออถ่ายรูปด้วยป่ะต้องถ่ายรูปก่อนป่ะถ่ายรูปก่อนป่ะ
ไม่ต้องถ่าย
เออต้องถ่ายต้องถ่ายต้องถ่ายรูป
ไม่ อันนี้เอาไว้วัดไซส์น่ะดูดิเท่าไหร่ห้า
ห้าหกไง เอ้ยไอ้อะไรบางอย่างมันไม่ใหญ่ไม่ยาวก็อย่าไปพยายาม
เฮ้ยเอ้ยพูดพูดอะไรอ่ะคุณคุณสิบได้ไหมอ่ะคน
โอ้โห
ไม่
เนี้ย ดูหมิ่นเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ย
ไม่ดูมีนก็ไม่บอกก็อย่าอย่าพยายามในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้
เขาพูดเรื่องจริงน้องเอ้ยไม่ใช่เขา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 พูดไปเรื่อย
ฮะ
มันก็เหมือนความรักล่ะจีบใครเป็นสิบปีอะจีบให้ตายก็จีบไม่ติดหรอก
น้อง พูดไป
โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละ บทสรุปง่ายๆคือ ก็กูมันเก่งกว่าแค่จอมโดนจับไปเฉยไม่อยากเข้าคุกอ่ะอยากเข้าคุกไม่ใช่หรอกรถกูจะโดนหมดเวลายืมละกูยืมมาแค่ครึ่งชั่วโมง โอเคใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แต่ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรเรามาติดตามกันดูได้เลยครับบาย